เออ ว่างแค่คันเดียว มีว่างเกียร์ธรรมดาคันเดียว แล้วก็เกียร์ออโต้คันเดียวนะ นี่เดี๋ยวน้องแอดพาดูก่อนนะคะหกเก้าสี่เจ็ดกับเก้าสี่เจ็ดเจ็ดนะอะเดี๋ยวลองดูนะคะ นี่ พอราคาเปิดมาแล้วปุ๊บเท่านั้นแหละ กวาดไปหมดเลยนะคะนะ เจ้าใหญ่มาเหมาไปทางล็อตแล้วนะคะ โอ้ยหาไม่เจออะ <laughs> เดี๋ยวนะ เกียร์ออโต้ตอนนี้ที่มีอ่ะนี่นี่คันนี้พี่ คันนี้ที่ราคาเปิดมา คือที่เห็นเนี่ยบางส่วนนะที่ราคาเปิดมา คือเขากวาดไปหมดแล้วนะคะ บางส่วนราคายังไม่เปิด เพราะฉะนั้นใครที่กำลังเล็งอยู่นะคะ ใครที่สนใจนะคะ ก็ติดต่อกันมาหากันไว้ก่อน มาดูรถไว้ก่อน ถ้าราคาเปิดมาแล้วนะคะ แล้วเออพี่ๆค่อยมาดูรถเงี้ย น้องแอบอกเลยว่าไม่ทันนะคะ เพราะว่าเนี่ยล็อตเนี้ยรถตู้เกียร์ธรรมดาที่เปิดมารา